โมหะโลภะจางลดน้อยลงไป กิเลสตัณหาอุปทานเหล่านี้จางลดน้อยลงไปจึงจะปรากฏ ศีลขึ้นมา ดังนั้นศีลอันศีล5ศีล8ศีล10ศีล200ศีล300เป็นศีลสังคม เรียกว่าสังคมศีล จำพวกที่ไม่รับศีลก็เข้าร่วมสังคมนั้นไม่ได้ แต่ศีลอันนั้นเรียกว่าศีลสังคมโลกจะอยู่ได้เพราะมีศีลเหล่านั้น ศีลอันที่หลวงพ่อพูดนี่คือเป็นศีลปรมัตถ์เรียกว่าปรมัตถธรรม ดังนั้นเมื่อศีลเหล่านี้จางคายไปแล้วศีลก็ปรากฏขึ้นมาเรียกว่าศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ขันธ์มีศีล เรียกว่ารูปขันธ์มีศีล ขันธ์อันนี้มีศีลโจทย์ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์เมื่อเรารู้ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์แล้ว ศีลก็จาง กิเลสก็จางคายไปเลย อันนี้เรียกว่าเรารู้เราเห็นเราเข้าใจ จะรับกับพระก็ได้ ไม่รับกับพระก็ได้ พระนั้นเป็นผู้สอนคนแต่ศีลนั้นมันมีอยู่แล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้น จะเป็นคนไทยถือศาสนาพุทธก็ตามถือศาสนาอิสลามก็ตาม ถือศาสนาคริสต์ก็ตาม คนจีนถือศาสนาพุทธก็ตามถือศาสนาคริสต์ก็ตามศาสนาอิสลามก็ตามหรือศาสนาฮินดูก็ตาม ศีลอันนี้มีอยู่ในคนทุกคนแต่ เราไม่ทำให้ศีลปรากฏขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าศีลคืออะไร เราเพียงไปรับพระไปรับจากพระว่าปานา ติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แล้วก็อาทินากาเมมุสาสูลาไปเรียกว่าศีลห้า ต่อไปก็เรียกว่าเป็นศีล8ศีล10ศีล200ศีล300ไปอันนั้นสมมุติศีลเหล่านั้นจึงมีมาก่อนพระพุทธเจ้า มีมาก่อนพุทธศาสนา เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาหลายปี พระพุทธเจ้าก่อนที่จะมีศรัทธาเข้ามาบวชนั้นก็เห็นนักบวชคนหนึ่งเรียกว่าพราหมณ์ มีนักบวชคนหนึ่งมา พระพุทธเจ้าเห็นว่านักบวชเนี่ยสบาย ไปไหนมาไหนไม่มีเครื่องมาก ไม่บริขารมาก แล้วก็ญาติโยมก็มีศรัทธาทำบุญมาก พระองค์ก็เลยบวชตาม พราหมณ์คนนั้นเรียกว่านักบวชคนนั้น อันนี้เรียกว่ามีมาก่อนแต่บวชแล้วเราก็เข้าใจกันได้ดีว่าไปศึกษาอยู่กับอาจารย์จนได้สมาบัติ8อันนั้นก็ยังไม่ได้เป็นพุทธศาสนาเป็นเพียงศาสนาพราหมณ์นั่นเอง ดังนั้นเราจึงแยกแยะกันให้ถูกต้องให้เข้าใจ ถ้าหากเราไม่แยกแยะไม่ถูกต้องไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรายังไม่รู้หลักพระพุทธศาสนาจริงๆ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระองค์ก็ ทำกับ อาจารย์สองอาจารย์ได้สมาบัติ8แล้วก็ถามอาจารย์ อาจารย์ก็หมดความรู้ เมื่อหมดความรู้แล้วก็ให้ พระองค์ประกาศหรือเผยแพร่ธรรมะ ที่เรียนมาจากเรานี่แหละไปเผยแพร่พระองค์ไม่พอพระทัยเลย เห็นว่าทางนี้ยัง แก้ปัญหาการขัดแย้งในจิตใจไม่ได้ พระองค์ก็เลยหนีมา เมื่อหนีมาพวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ตามมาก็เป็น6คนกับพระองค์ พระองค์ก็มาทำทุกกะกิริยานี่ว่าบำเพ็ญ กั้นลมหายใจ กัดฟันไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่พูดไม่คุย ตามปกติคนไม่กินข้าวไม่กินน้ำมันก็จ้อยผอมลงเหลือแต่เอ็นกระดูก หนังเท่านั้นเอง เนี่ยไปไหนมาไหนก็รำคาญพระองค์ก็เลยคิดได้ว่าเอ๊ะ เราทำขนาดนี้แล้วก็ยัง ไม่ ได้พ้นไปจากความทุกข์ใครจะทำเหมือนเราไม่มีเลย ท่านเปรียบว่าพิมพ์สามสาย อันนั้นทุกคนคงจะเคยได้ยินได้ฟังมามากพอสมควร บัดนี้พระองค์ก็เลยเลิก ความเพียรเหล่านั้นวิธีปฏิบัติเหล่านั้น แล้วก็มาสรรผลไม้ พวกปัญจวัคคีย์เห็นก็เอ๊ะพระองค์นี่คลายความเพียรเวียนมามากๆแล้ว คงจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยคิดไปอย่างนั้นคนเราเรื่องคนมันเป็นอย่างนั้นจึงว่าเรื่องของคนมันเป็นสิ่งที่สับสนวุ่นวาย พวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หนีจากพระองค์ไป พระองค์ก็เดินไปคนเดียว สรรผลไม้อันนี้เรียกว่าสงัดกายสงัดวาจาใจยังไม่สงัด คือสงบไม่ได้ เดี๋ยวก็คิดถึงพวกปัญจวัคคีย์บ้าง ทีแรกอยู่ด้วยกัน5 คน 6กับเรา เดี๋ยวนี้พวกนั้นหนีไปแล้วเราก็ไปคนเดียว แต่คิดเรื่องนั้นยังไม่พอเดี๋ยวก็คิดถึงลาหุนผู้เป็นโอรสเดี๋ยวเป็นบุตรก็ได้เป็นลูกก็ได้มันเป็นเรื่องสมมุติ เราคิดถึงนางพิมพาบ้างเป็นอย่างนั้นคิดถึงทรัพย์สมบัติบ้างคิดถึง108,000ประการ มันไม่สงบเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เราส่วนมากแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นตัวหลวงพ่อเองก็นึกว่าคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นนะ อันนี้แหละวิธีที่ทำบุญให้ทานรักษาศีลมา แต่ไม่ได้พูดถึงการทำบุญแต่พูดเรื่องให้มีศีลก่อน บัดนี้ พระองค์ก็เลย สิ่งอื่นๆทำมาหมดแล้ว เรายังไม่ได้ทำแต่ทางจิตทางใจนี่เอง บัดนี้พระองค์ก็เลยมา สรรข้าวนางสุสดาว่าอย่างนั้น นางสุสดาเอาเข้าไปบวงสรวงเทวดา นึกพระองค์เป็นเทวดาขึ้นมา นางก็ได้เอาเข้าไปบวงสรวงไปบูชา บวงสรวงบูชาเป็นคำเดียวกัน และพระองค์ก็สรรข้าวนางสุสดาแล้วก็ถามนางสุสดาว่าจะถวายตั้งแต่ข้าวหรือจะถวายทั้งหมด นางก็บอกว่าถวายทั้งหมดเลยไม่เอาอะไรกลับคืนเลย พอดีถวายแล้วพระองค์ก็สรรข้าวเรียบร้อยแล้วก็จับเอาขันนั้นลงไปริมแม่น้ำพอดีไปถึงแม่น้ำก็เลยอธิษฐานใจว่า ถ้าหากข้าพระเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ฆ่ากิเลสตายคลายกิเลสหลุดเอาชนะทุกข์ได้จริง วางธาตุหรือขันใบนี้ลงไปบนผิวน้ำนี้ ให้ธาตุและขันใบนี้ทวนกระแสของน้ำขึ้นไปถึงต้นน้ำ ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากข้าพระเจ้าจะไม่ได้ตรัสรู้ เอาชนะทุกข์ไม่ได้ฆ่ากิเลสไม่ตายคลายกิเลสไม่หลุด วางธาตุและขันใบนี้ลงไปบนผิวน้ำนี้ให้มันไหลไปตามกระแสของน้ำพระองค์ก็วางธาตุอันนั้นละขันนั้นลงไป ธาตุขันนั้นก็ทวนกระแสขึ้นไปถึงต้นน้ำสาสาขึ้นไปไว้ ก็เลยไปจมลงไปทุกหัวกาลนาคนอนอยู่ยังไม่ตื่น กาลนาคก็สำนึกได้ใครตรัสรู้แล้วเรานอนยังไม่ตื่นนะอย่างนั้น ก็นึกได้โอสิธาตุได้ตรัสรู้แล้วเรานอนยังไม่ตื่นนั้นธาตุอันนั้นก็ไปเรียงเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้นตรัสรู้ก็ต้องเอาธาตุอันนั้นไปวางซ้อนกันขึ้นมาซ้อนกันขึ้นมาว่าอย่างนั้น อันนี้เป็นคำพูดคำเตือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง การทวนกระแสของน้ำนั้น มันเป็นไปได้ยาก มันเป็นเรื่องสมมุติพูดให้มา บัดนี้เราก็เลยไม่รู้จักสมมุติ สมมุตินั้นจะมีมากแล้วสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติ อัฏฐบัญญัติ อริยบัญญัติอย่างนั้น บัดนี้เราลองนึกให้ดีว่าอย่างที่เราอยู่ที่น้ำเลยนี่เอง ถ้าหากข้าพเจ้า จะตายจริงๆล่ะวางธาตุใบนี้แหละ ลงบนผิวนะให้มันทวนกระแสขึ้นไปถึงต้นน้ำบุญ ถ้าหากจะไม่ตายจริงๆล่ะจะลอกคราบได้เหมือนกับต้นไม้นี่แหละวางแล้วมันไหลไปตามกระแสของน้ำแต่มันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้อันนี้แหละฟังผิด นำมาปฏิบัติก็ผิด เพราะเรื่องจากไม่เข้าใจนั่นเอง เมื่อเราไม่เข้าใจก็แสดงว่าเรายังไม่มีปัญญาวิปัสสนาญาณยังไม่เกิดขึ้นท่านว่าอย่างนั้น แต่บัดนี้ พระองค์ทวนกระแสของความคิด อย่างที่เราพูดให้กันฟังทุกวันเช้าเย็นกลางวันว่าการดูความคิด มันดูได้ยากจำเป็นต้องหาวิธีเคลื่อนไหวทำเป็นจังหวะ เราไม่ได้ทำไปตามความคิด ไม่ได้ทำไปตามอารมณ์เราทำไปด้วยสติปัญญา ทำไปด้วยความรู้สึกตัว นั่นเอง อันนี้แหละทำอย่างนี้มันเกิดญาณปัญญาขึ้นมาวิปัสสนาญาณจึงเกิดขึ้นเพราะความรู้สึกตัวนั่นเอง เมื่อวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นก็สามารถมองเห็นพระพุทธเจ้าทันทีนี่ อย่างที่พูดให้ฟังตอนเช้าเนี่ย เมื่อเกิดปัญญาก็มอง